สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะแต่ผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตอีกแล้วนะครับ เทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้นะครับจะเป็นเทมเพลต lower third ขึ้นข้อความแบบนี้เลยครับอ่าจะเป็นแบบแนวน่ารักน่ารักแบบนี้เลยครับ สามารถปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันปรับแต่งยังไง มันใช้งานยังไง มันปรับอะไรได้บ้างนะครับ ไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต lower third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับอันดับแรกมาถึงนะครับให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์ให้เรียบร้อยครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะ ดาวน์โหลดให้เรียบร้อย แล้วก็ทำการแตกไฟล์แบบนี้ แล้วก็รหัสแตกไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่มุมมุมจอนะ เพื่อนๆก็ดูไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวมันจะมีรหัสขึ้นมาเอารหัสทั้งหมดมารวมแล้วก็มาใส่ในนี้กดตกลง เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆทำการติดตั้งฟอนต์ตัวนี้ก่อนนะ แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ แล้วก็ให้เพื่อนลากไฟล์เนี่ยไปใส่ในโปรแกรม Premiere Pro ก็คือไปที่โปรแกรม Premiere Pro ก่อนเลยนะ มาที่ Premiere Pro นะครับ ให้เพื่อนหาแท็บกราฟิกด้านบนครับ หาคำว่ากราฟิกนะ ถ้าเกิดใครหาไม่เจอหรือโปรแกรมเวอร์ชันใหม่นะครับ ให้เพื่อนๆมาที่ Windows นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า Essential Graphic นะ แล้วก็ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ลากมาใส่ในนี้ มันจะชื่อว่า Lower Third นะครับ ให้เพื่อนๆทำการเลื่อนหา Lower Third วี สี่สิบเก้า นะ อ่า เนี่ยครับ สองตัวนี้ วิธีการใช้งานครับ ลากลงมาที่ไทม์ไลน์ของเราได้เลย อ่า เดี๋ยวผมจะลากลงมาทั้งสองตัวเลยแล้วกัน อ่า สองตัวนี้เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันต่างกันที่อะไรนะ อ่า ตัวนี้จะเป็นการเลื่อนเข้ามาแบบนี้ อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นการเด้งเข้ามาอย่างนี้ อ่า จะเป็นการเด้งเข้ามาแบบนี้ ก็วิธีการปรับแต่งนะ กดที่ตัวไฟล์เทมเพลตตัวนี้นะ การปรับแต่งของไฟล์เทมเพลตตัวนี้นะครับ สองตัวนี้เนี่ย ผมว่ามันน่าจะปรับแต่งเหมือนกันทั้งหมดนะ อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ไฟล์เทมเพลตตัวนี้ครับ ผมทำมาในขนาด โฟร์ เค นะ ถ้าเกิดใครตัดงานที่ โฟร์ เค เนี่ย ลากลงมาเนี่ย มันก็จะพอดีโปรเจกต์แบบของผมแบบนี้เลยนะ แต่ถ้าเกิดใครลากลงมาแล้วเนี่ย แล้วมันแบบใหญ่ผิดปกติเนี่ย ให้เพื่อนทำการคลิกขวาก่อนนะ แล้วเลือกคำว่า set to frame size นะ เลือกคำนี้ปุ๊บ อ่า แค่นี้เอง แล้วก็ อ่า อ่า เรากดที่ตัวไฟล์เทมเพลตตัวนี้นะ ให้เพื่อนมาที่ edit ตรงนี้ แล้วเราก็จะมาทำการเปลี่ยนข้อความแล้วกัน เปลี่ยนเป็นข้อความอะไรดี ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อ่า เป็นข้อความตัวนี้นะ แล้วก็ผมจะทำการเปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนฟอนต์ อ่า ตัวนี้ แล้วก็เอาหนาไป หรือว่าผมเปลี่ยนเป็นฟอนต์นี้ดีกว่า อ่า ตัวนี้เอาตัวผอม เอ้ตัวนี้น่ารัก น่ารัก โอเค พอเราปรับเปลี่ยนฟอนต์เรียบร้อย ผมย่อลงมาหน่อยดีกว่า อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ตำแหน่งข้อความเลื่อนซ้ายขวาบนล่างอะไรเงี้ย เลื่อนได้หมด แล้วก็สีข้อความเนี่ย เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนได้สองสีนะ สีที่หนึ่งเนี่ยก็เป็นสีดำอยู่ใช่ไหม อีกสีหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นสีออกแดงๆเนี่ย เพื่อนๆสามารถเลื่อนสีได้เลย อ่า เป็นไง แล้วก็อ่าตรงนี้จะเป็นตำแหน่งที่สองเนี่ยเราสามารถเลือกไฮไลท์คำกลางได้นะเออลองเลื่อนกันดูนะสำหรับตำแหน่งสี แล้วก็สีขอบสีพื้นหนึ่งพื้นสองสีขอบก็เป็นสีขอบของตัวพื้นหลังนะขอบอ่ะเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนสีได้จะเป็นสีอะไรก็ ลองเปลี่ยนกันดูนะครับเปลี่ยนสีขอบสีพื้นหลังหนึ่ง ก็จะเป็นสีขาวอยู่ตอนนี้แล้วก็สีฟ้าตอนนี้เนี่ยลองเปลี่ยนกันได้เดี๋ยวผมจะ อ่าประมาณนี้ก็ได้แล้วแต่ ได้หมด ได้หมดอ่า ได้หมดประมาณนี้เลยเป็นไง เออหรือเอาสีนี้อ่าประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็ขนาดขอบก็คือขนาดขอบของตัวพื้นหลังเนี่ยเพื่อนๆลองปรับได้ขนาดขอบนี่ครับขนาดขอบแล้วก็ขนาดพื้นหลังแกน x อ่าเราลองปรับดูนี่ครับปรับดู ได้หมดผมไว้ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ขนาดพื้นหลังแกน y นี่ครับแกน y แต่ข้อความในเวอร์ชันนี้เนี่ย ผมอาจจะแนะนำให้เป็นแบบข้อความบรรทัดเดียวแล้วกันนะเพราะว่าถ้าเกิดสองบรรทัดเนี่ยมันอาจจะ อืมอาจจะต้องทำตำแหน่งใหม่อะไรเงี้ยเวลาถ้าเกิดเราทำให้เป็นแบบไอ้พื้นหลังเนี่ยมันกว้างหรือมันสูงขึ้นเนี่ยมันอาจจะมีผลเรื่องของตำแหน่งผมก็เลยทำมา ตัวที่เป็นแบบบรรทัดเดียวแล้วกันนะสำหรับในคลิปนี้นะอ่าลองปรับกันดูตรงนี้ ประมาณนี้ข้อความแบบบรรทัดเดียวแล้วก็ความห่างพื้นหลังสองความห่างพื้นหลังสองเนี่ยก็คือไอ้พื้นหลังที่เป็นสีฟ้าอยู่เนี่ยเพื่อนๆสามารถเลื่อนได้ถ้าเกิดเลื่อนไปขวาสุดเนี่ยมันก็จะห่างประมาณนี้ไอ้ตรงพื้นหลังสองเนี่ยมันเหมือนเป็นแบบลูกเล่นน่ะเออ แล้วก็ถ้าเกิดเราเลื่อนไปซ้ายเนี่ยมันก็จะเป็นการไปอีกฝั่งหนึ่งประมาณนี้เห็นไหม อ่าเลื่อนได้เลื่อนได้เลื่อนได้ประมาณนี้แต่ผมจะไว้ประมาณนี้แล้วกัน นี่ประมาณนี้โอเคเลย อ่ะลองเพย์ดู มันก็จะเป็นประมาณนี้ อ่าเลื่อนขึ้นมาอย่างนี้ อ่าพอเราปรับแต่งเสร็จแล้วเนี่ยเรากดที่ตัวไฟล์เทมเพลตตัวนี้นะแล้วก็มาที่ motion ครับแล้วก็ทำการย่อหรือจะขยายหรือแล้วแต่เพื่อนๆเลย แล้วก็ไว้ในตำแหน่งที่ต้องการประมาณนี้ใช่ไหมเพย์ดูนี่ครับ งอสวยงาม หรือใครจะเป็นแบบไปขึ้นเป็นแบบ ช่องทางการติดต่อก็ได้นะ อะไรประมาณนี้ก็ได้นะ นี่ประมาณนี้โอเคไหม แล้วก็ไปย่อตรงนี้เข้าฟึบหน่อยนึง แล้วก็ไปขึ้นอีกตัวหนึ่ง อ่า อะไรประมาณนี้โอเคไหมอ่ะ เออโอเคอยู่ทำเป็นเล่นไป อ่ะอะไรประมาณนี้เห็นไหมเออแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกันทั้งหมดนั่นแหละแต่มันแบบมันเด้งเข้ามาอย่างเงี้ยเออมันเด้งเข้ามาเออมันเด้งเข้ามาอย่างเงี้ยเป็นไง เราก็ไปปรับแต่งของเราอาจจะผมอาจจะไม่ได้ปรับแต่งนะเพราะมันปรับแต่งเหมือนกันทั้งหมดนะ ผมอาจจะมาย่อให้ดูแล้วก็ไปวางในตำแหน่งที่เราแบบต้องการอะไรเงี้ยอ่ะ เราก็ไปวางอะไรอย่างงี้ได้ เพนี่เป็นไง เออ เราจะไปขึ้นข้อความอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขึ้นแจ้งเตือนหรือต้องการแนะนำ อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็เอาไฟล์เทมเพลตตัวนี้เนี่ยไปขึ้นใส่ข้อความสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้ได้เลยนะตอนออกเนี่ยมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยฟึบอ่าอันนี้แล้วแต่นะความชอบ สามารถยืดหดได้อิสระเลยนะสามารถยืดหดได้ชอบให้มันแบบสั้นยาวขนาดไหนปรับแต่งได้ตามใจชอบเลยนะก็จะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับไฟล์เทมเพลตตัว lower third ที่แบบไว้ใส่ข้อความสวยๆน่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้นะก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเนี่ยสามารถโหลดไปเก็บไว้ได้เลยนะตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ใช้เนี่ยอนาคตเนี่ยก็อาจจะได้ใช้นะเผื่อได้ใช้แล้วกันก็ลองโหลดโหลดไปเก็บไว้ได้นะสำหรับไฟล์เทมเพลตพวกนี้ผมทำมาเองทำมาแจกฟรีๆให้เพื่อนๆใช้งานนะก็ถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับฝากเพื่อนๆทุกคนคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้หน่อยครับว่าคลิปมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนชอบไม่ชอบยังไงอยากได้ไฟล์เทมเพลตแบบไหนอยากได้แบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยเพื่อนๆสามารถแนะนำมาได้นะแล้วก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะแล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ไฟล์เทมเพลตหัวเราะไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตามไฟล์เทมเพลต lower third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะแล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมีไฟล์อะไรเจ๋งๆมาแจกหรือผมจะทำคลิปอะไรสอนครับฝากทุกคนติดตามมาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ